สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยนำเข้าจากยุโรปมาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ Benz E สองสามศูนย์ โฉม New Eye นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ รถนำเข้าแท้ๆนะครับ เครื่อง M ตองหนึ่ง สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เครื่อง สองพันสาม Auto แอล พี จี นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้สภาพนี้หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ แล้วก็ประหยัดครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันแพงนะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดมาให้อย่างสมบูรณ์สุดๆนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้หรูหราดูดี วี ไอ พี ของแท้นะครับ ภายในสุดหรู ภายนอกสุดงาม ทรงนี้ห้ามพลาดนะครับ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันครับ ภายในเบาะหนังสภาพงามกิ๊บๆเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวาบินบุรีกรุงเทพนะครับ มีแอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายและขวาขึ้นสูงลงต่ำนะครับ นี่เลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ สวยหรูมากๆนะครับ สมบูรณ์ทุกระบบนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสภาพงามๆคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มและก็ คุ้มมากๆนะครับ พูดได้คำเดียวคือคุ้ม ถ้าใครมาทางเบนซ์นะครับ ตัวนี้แจ่มทั้งสภาพและราคาเป็นตัวนำเข้าแท้ด้วยครับ รถสวยทรงหรูดูดีสไตล์นี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวานะครับ คันนี้ชุดแต่งบาบัสนะครับ ล้อสวยภายในงามมากๆนะครับ สภาพหรูดูดี หมอนรองนี่จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รับรองว่าคันนี้สวยจริงดูสภาพนะครับ มีแอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Memory Set นะครับ รถสวยทรงดีสภาพงามจัดให้กับสมาชิกนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ดูแลดีสุดๆนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนปัจจุบันนะครับ ภายในสวยหรูกว้างนั่งสบาย มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับ อูเบนซ์ในเมืองไทยนี่เยอะมากๆนะครับ อะไหล่นี่ใช้กันได้อย่างสบายใจหายห่วงนะครับ เช็คข้อมูลก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับตามกลุ่มเบนซ์นะครับ รับรองว่าสดจริงครับคันนี้ สวยหรูดูดีในสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ โฉม New Eye ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตั้งแต่นู้นจนปัจจุบันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ ชมเช็คโทรได้เลยนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง การันตีการโอน การันตีการโอนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง นี่เลยครับ สวยหรูสไตล์นี้ห้ามพลาดนะครับ นานๆจะมีมาแจ่มจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ใครที่กำลังหานะครับ ห้ามพลาด สวยหรู วี ไอ พี ดูดีในสไตล์ยุโรปนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มครับ